สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผม NoiDaivo เหมือนเดิมนะครับวันนี้พาพี่แอลมาปล่อยวัด เราถึงวัดแล้วนะครับแต่ว่าเรายังหากลุ่มไม่เจอนะครับเพราะว่าเราขับรถยนต์มาแล้วก็มาสายด้วยครับผม ก็เลยต้องขับวนหาไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนกันด้วย เห็นแวบๆว่าอยู่ข้างหลังอ่ะแต่ไม่รู้ว่าไปข้างหลังยังไงอ่ะ
โรงเรียนละอันนะ
อ๋อ ติด
วน
วนไปเรื่อยๆเราอะหลงอยู่แล้วสายหลงอยู่แล้ว
ตรงทางกุฏิวัดปะวะ
แต่เขาว่าเลี้ยวขวาไปนี่แน่เลย ไม่ใช่ละอันนี้โรงเรียนละ ไม่น่าใช่มั้ง
เขาเข้าไปทำอะไรตรงนั้นอะไม่น่าใช่อะ
อ๋อ
วนเก่ง
ยังไงกันแน่วะเนี่ย
โทรถามพี่ต้นดิ
ถอยอีกรอบครับ จะครึ่งชั่วโมงฮะ
วนของจริง
เดี๋ยวเราลองไปอีกฝั่งหนึ่งของวัดเมื่อกี้ที่เราไปนะครับ เราเมื่อกี้เราเข้าซอยเมื่อกี้แล้วเราเห็นแล้วว่าบิ๊กไบค์จอดตรงไหนแต่ว่าเรายังไม่
ประตูข้างวัด
อันนั้นมันเป็นประตูหลังเข้าไม่ได้ ต้องไป เขาว่าต้องไปทางนู้นแหละ แต่แค่ยังไม่รู้ว่ามันไปโผล่ตรงไหนอะไรไง เขาคงงงว่าไอ้คันนี้ท่อดังๆวนไปวนมา
วนจริงๆเนี่ย
โอ้ยนู่นไงเจอแล้วบิ๊กไบค์เมื่อกี้ขับเข้าไปเมื่อกี้เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่
นี่ไงถนนปะ
โน่นเห็นคันนึงแล้วจอดอยู่ตรงนู้นนี่ไปทางนี้ทางนี้
วัดกว้างมากที่นี่
แน่เราเจอพักพวกวาวแวว เราเจอพักพวกเราแล้วนะครับวันนี้เราไม่ได้มางานศพใครนะครับเรามาทำบุญนะครับผมโอ้ยรถโคตรเยอะ
เออ
ไปไดโวใส่ไดโว
เยอะมาก
สุดยอดดูเพื่อนๆดูเต็มไปหมดเลยครับ รถเยอะมากนะครับ
เขาจะไปกันแล้วเนี่ยเขาสตาร์ทรถกันอะ
บ้าแล้วเราเพิ่งถึงเขายังคงไม่ไปไหนหรอกมั้ง ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผม
แล้วนอยจะเข็นยังไงเนี่ย
เออว่ะมันเป็นแบบทราย
ลงไม่ได้อะ
เดี๋ยวเขาดูอันนี้ให้ ไม่ได้ต้องไปจอดตรงปูนว่ะ
นี่ไปจอดฝั่งนู้นนะ
เดี๋ยวเราวนไปแล้วเนาะ
เอ้ยจอดใต้ต้นไม้ฝั่งนู้น
เราวนไปเรื่อยๆ เอาสายลงอยู่แล้วเรา เข็นได้เปล่า
ใครเรียก
พี่ต้น ทรายมันเยอะไง มาแล้ว มาแล้วครับคนอุ้มของเรานี่ <laughs> ไปไหนสบายใจ
เฮ้ยมันแต่งตัวไม่ประทับใจพี่เลยวะ
ทำไมอ่ะ
บอยใส่เสื้อรัดรัดรัดนมกางเกงขาสั้นใส่จีสติง
รัดบ้าอะไร บอกใส่ชุดธรรมดาไม่เหรอ
พี่ต้นบอกให้ใส่จีซิงมาเลยมาวัด <laughs> ไปลง
เอารถมา
อยู่หลังรถ
รถอยู่ตรงนี้
จังอะ
เปิดดิ
เปิดได้เลย
เปิดแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในวัดแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เรามาทำบุญนะครับก็เอาของมาบริจาคเต็มไปหมดเลยข้างหน้าแล้วก็ตรงนี้เรา
อีกสักครู่หนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
มาเหมือนมาเลี้ยงอาหารผู้ป่วยนะครับหรือคนแก่หรือคนสูงอายุที่แบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องนั่งวีลแชร์แบบผมเนี่ยหรือว่าบางคนต้องนั่งติดเตียงเลยมาไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าต้องอยู่บนเตียง
ผู้ป่วย
แต่ว่าเราก็เลี้ยงอาหารเนี่ยครับข้างหลังนะครับผม นี่ครับเราก็นี่มาเลี้ยงอาหาร ลุงลุงป้าป้านะครับแล้วก็คุณปู่คุณย่านะครับก็สูงอายุทั้งหมดเลยนะครับผมก็เยอะมากนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่หมดนะเพราะมีผู้ป่วยที่แบบติดเตียงด้วยก็ลงมาไม่ได้ครับแต่ว่าก็ เราลงมาเท่าที่ได้ก่อนนะ
สถานที่แห่งนี้
ว่า ไม่ใช่
ก็มีความพร้อมส่วนหนึ่ง ที่สามารถรองรับคนได้เยอะนะ
ตาเอาถ่าน
ฉะนั้นญาติโยมที่มาแล้วก็เข้ามาข้างในนะ เข้ามาจนเต็มแล้วก็ส่วนหนึ่งก็
อิ่มนะครับพี่อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
เชิญรอข้างนอกก่อน ทาน
เดี๋ยว
อาหารขนมจีน
มาด้วยกันมาด้วยกัน
นะที่หลวงพ่อท่านจัดเตรียมไว้ให้
ใช้มือกินก่อนค่อยเล่น
อยู่ที่ศาลา
อันนี้ต้องการพี่เลี้ยงพิเศษเปล่า
คู่หลังวัดนะบริเวณโรงไม้หลังวัดจะมีสถาน
กินก่อนกินก่อนค่อยเล่น
คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ที่รับรองไว้ให้สำหรับคณะ ท่านเจ้าภาพที่มาร่วมงานกันวันนี้นะ
คุณตาอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่แล้ว
ถ้าเข้ามาข้างในนี้หมดนี้
อายุ
เกรงว่าคงจะไม่ไหว
16 นี่ได้มาหมดเลย ใช่ของเราไม่ฮะ
นายขนม
ช่วย ดูมีแต่คนเอาของมาให้เรามาด้วยกันนะครับจริงๆเรามาด้วยกัน
ไอ้ หน่อยใช้มือเอาน้ำล้างมือก่อนเนาะ
ฮะ
น้ำล้างมือก่อนไง
กินเหมือนพระเลย
ก็ไม่ได้หรอกไม่มีช้อนผมเขามีช้อนส่วนตัวกันเบิ้ลเหรอเบิ้ลเหรอไม่ขาด
วันนี้เราก็มาทำบุญนะครับนอกจากแว้นแล้วเราก็มาทำบุญด้วยนะครับผม
กับ คณะญาติโยมที่ ร่วมใจกันมาในวันนี้นะ
แล้วก็มีของบริจาคข้างหน้าด้วยเต็มไปหมดเลย
ถือว่า ก็ต้องขอเจริญพรสาธุอนุโมทนากับ
นี่อินเสิร์ตนะครับ เลย
แรงบุญแรงกุศลกับทุกท่านด้วยนะ
นี่นะครับเราก็เอาของมาบริจาคด้วยครับเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเงินของทางที่เรารวบรวมกันบริจาคด้วยนะครับก็เยอะพอสมควรเลยนะครับผม
มันเรียนห้องเดียวกับลูกผม
นะ
ชื่อน้องมิก
น้องมิก
น้องมิกลูกผมเป็นกระเทย
เหรอ
ชื่ออะไรนะ
น้องมิก นายประจำ
เหรอ
น้องนายก็เป็นนักแข่ง
ชื่อใช่น้องมิก
น้องมิก
มิกใช่ไหม
ที่เป็นตุ๊ดอ่ะ
ที่เป็น อันนี้ให้หมดเลย
เอ้ยสาธุด้วย
เอาแก้วหนึ่งก็ได้ครับขอบคุณมากนะครับ แต่งตัวไม่เรียบร้อยด้วย ท่านฤาษีเพิ่งออกจากถ้ำเมื่อกี้เลย
ไม่เอา
ไปนั่งที่ประธานครับผม ประธานด้วย
เป็นปกติวิสัยนะของ คนไทยเราขี้เกรงใจนะโยมนะสงฆ์ผู้เจริญ
ตอนนี้ก็สวดมนต์นะครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กำลัง
ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน
จะถวายเครื่องสังฆทานตรงนั้น
กับทั้งบริวาร
มึงพูดจริงนะน้อยสัตว์มึงพูดจริงนะไอ้สัตว์น้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้พูดว่าไงพูดว่าไง
วันนี้เราไลฟ์สดกันวีลแชร์ลงน้ำ
ไอ้น้อย
นี่ครับวันว่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้เขาจะนั่งวีลแชร์แล้วก็เหาะลงไปเลยครับผม
วันนี้ว่าง
นี่ครับ
เมืองการ FC วันว่างเลย
สายบันเทิงทั้งหมดเลย
FC ล้นหลามมากค่ะ ใครเจอที่ไหนก็ถ่ายรูป
เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นรถเก่งอ่ะ พี่นอยแน่ๆพี่นอยพี่นอย นี่ครับบางส่วนก็เริ่มทยอยกันกลับนะครับผม ก็เขาอยู่ที่การนะครับก็ เดินทางก็เข้าเมืองการไปเลยนะครับแต่ว่ากลุ่มนู้นนะครับก็เดี๋ยวจะ ไปที่รีสอร์ทนะครับของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าตรงนู้นมัน มีรถรุ่นอะไรกันบ้างนะสายบันเทิงเขาขี่อะไรกันบ้างนะครับ ยืนในน้ำได้แล้วแต่ยืนบนบกใกล้จะไหวแล้ว อีกหน่อยนึง
โดนแดดดีกว่า
ตรงนี้เดี๋ยวเรา
กินข้าวกันสิ
รวมตัวกันกินข้าวกันตรงนู้นแต่ว่าไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ
พี่หน่อย
เนี่ยเดี๋ยวจะไปกินเนี่ย
พักรีสอร์ทใช่ไหม
พักรีสอร์ท
ไปรีสอร์ทโอเคได้ไปเราไปรีสอร์ทด้วยกันเดี๋ยวรอไปรีสอร์ท
โอเคเราไปมาสอนเราไป
โอเคโอเคไปดิเสียบอะ
ให้คนส่ง location รีสอร์ท
ใครส้มไม่มีใครอยู่อ๋อเจ๊อ๋อ
คุยอะไรกันวะ วันนี้นะครับเรามากับเจ้า BM นะครับนี่อยู่ตรงนู้นไกลหน่อยไกลกว่าเพื่อนแต่ว่าเท่เหมือนกันนะครับ
รอไปบ่ายโมงไงพวกเราอะแล้วรอพี่ต้นกินข้าวก่อน
อยู่แล้วเราโกนล่างมาดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันคัน
ดูดิเหมือนเดิมเปล่า
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เฮ้ย
ใหญ่ด้วยเป็นไงแข็งว่าแข็งว่า
เปิดดูเลยป่ะ
แพมเพิร์ดไอ้สัส
ขอดูหน่อย หายเร็วน้องเอ้ย หายเร็ว
นี่ครับ
หายเร็ว
อะไรนะ
แสนดีมันฝากความคิดถึง
อ๋อไอ้สัตว์ดี
บอกไม่คิดถึงคนอื่นนะบอกมันอะ
<laughs> นี่ครับ รถโคตรจ้ามนะครับรถบันเทิงโมนะครับรถเก่าใช่ไหม สวยมากสวยมาก นี่ตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นตัวพันละแล้วก็ตรงริมตรงนู้นก็จะเป็นตัวพันเยอะมากนะครับ
ไปไหนอะ
ฮะ
หมดอะไรตายอยากแล้วไปหลังวัดแล้วเหรอ
หาที่อยู่ก่อน
หาที่อยู่ เซอร์เวย์ก่อน
เขารู้แล้วว่าถ้าตัวเองทิ้งเขาใช่ป่ะเขาก็มาอยู่วันนี้ไงคนพิการเต็มเลย
มีแต่ป่า สาธุ
สาธุเสือตะอะไรหรอ เราขึ้นมาถึงจนได้นะครับก็ยกกันขึ้นมาสองคนไม่เป็นไรไปไหนได้หมด
เฮ้ยอันนี้มันต้องหยอด
โอ้ยมีไหว้พระ หยอดตู้10 บาทแล้วเธอมีตังค์เหรอ
นี่เพิ่งซื้อติมมา
แจ๋วเลยเดี๋ยวเราจะให้อาหารไก่กันนะครับผม <laughs> เฮ้ยอย่าเราไปให้อาหารปลาจอดแล้วเรามีเหรียญ10เหรียญหนึ่ง นานกินวะ เอ้ย เธอว่าได้เต็มปะ เขาว่าน่าจะเกือบเต็มนะ
เต็ม เกือบเต็ม
ไหนมาดูเอามาดู
นี่ได้เกือบเต็มนะ
เออว่ะได้เยอะอยู่อะ
ได้เยอะได้เยอะเลยอ่ะ
แล้วต้องเทยังไงก็ค่อยๆเอียงอย่างนี้เหรอ
มันมีขันอยู่
มีช้อนไหม
ไม่มีมีแต่ขัน
เออขันก็ได้
แต่ว่าค่อยๆเทเอาดีกว่าขันมันเปื้อน
โอเค โอ้ยแย่งกันว่ะ
จะหมดแล้ว
เออเทเบาๆเทให้อยู่นานๆหน่อย
นี่มีปลาบึกอ่ะ
อะ
ปลาบึกมันขึ้นมากิน เห็นไหม เฮ้ยน้อยปลาอะไรสีเหลืองอ่ะสีเหลืองอ่ะสีเหลืองเยี่ยมอ่ะมีหัวนกๆด้วยนั่นนั่นนั่น
ปลาหมอ
ปลาหมอสี ปลาหมอสีมาอยู่ในนี้ได้ไง เห็นไหม
เยอะมากเอาหมดแล้วเธอ
ปลาน้อยอยู่นู่น เขาอยากให้มันอีกอ่ะจนกว่ามันจะ
โอ้โหปลาหมึกตัวนั้นตัวมันเริ่มเลยอะ
โอ้ยปลาหมอสีมันกินไม่ทันเลย
เออนั่นไงนั่นไงให้เยอะ
ปลาบึกอะแย่งกิน หมดแล้วมี10 บาทอีกไหม
ฮะหมดแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้วมีแต่เหรียญ5แล้ว นี่ไงเตงตู้บริจาค
นรกกินกับ
<laughs> หมดแล้วครับผมอาหารปลาของเราเราไม่มีเหรียญเลยมีเหรียญ10มาเหรียญเดียวนะครับเราก็เลยได้เล่นแค่ถังเดียว เดี๋ยวเราไปที่พักกันเลยดีกว่าเนาะร้อนแล้ว ตอนนี้ เราก็ไปกับชาวแก๊งของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันนะครับนี่สวยมาแล้ว โอ้คิดถึงเสียงต่อเกียร์มากเลยอะเต็ง <laughs> ต่อเกียร์S1000นะปูนปูนพูนพูนพูนเงี้ย
เดี๋ยวเขาขับแทนเอง
ดูดิดูดิ
เอสพันขับมันสุด
อย่างเฟี้ยวอ่ะ ตอนนี้เราถึงที่พักของเราแล้วนะครับผมนี่ ชื่อรีสอร์ทอะไรไม่รู้ The Sign เนี่ย River แควนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็ตื่นแล้วนะครับผม เราก็อยู่ในบรรยากาศของ meeting ของสายบันเทิงนะครับ ของกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ก็มาทำบุญด้วยนะครับ เมื่อที่ดูไปต้นคลิปนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราอยู่ที่พรมแดงนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นที่พักเราข้างบนนะ ตรงนู้นก็เป็นที่พัก ตรงนี้ก็เป็นที่จอดสำหรับบิ๊กไบค์นะครับผม ข้างหลังผมนี่ก็เป็นรถนะครับของกลุ่มสายบันเทิงนะ ยังมีข้างนอกอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปชมคลิปสวยๆกันเลย ไอ้วันว่างทำอะไร
ปล่อยลมยางไง
ปล่อยจริง
ก็แม่งบอกให้กูปล่อยลมยางกูก็ปล่อยลมยางอ่ะ
ปล่อยลมไม่เห็นมีเสียงเลย
เอ้ย แบนแล้วด้วยช่างแม่งมันไม่ใช่รถกูไอ้สัตว์
คันนี้บ้างคันนี้บ้างเนี่ยคันนี้บ้าง
ปล่อยแม่งทุกคันเลยปะ
นี่คันแดงๆเนี่ย
แดงรถใครวะ899ปล่อยแม่งเลยสัตว์ จุกลมอยู่ไหนวะโหอยู่ในนี้ด้วย
สักหน่อยสักหน่อย
ผมจะหาว่าไม่เชื่อไอ้เหี้ยกูปล่อยจริงอยู่แล้ว มึงฟังเสียงเอาดีๆแล้วกันไอ้สัตว์ โอ้โหแม่งจุกแม่งลึกชิบหายเลยว่ะ
โอ้ยแช่ยาวเสียด้วย
โอเคป่ะโอเคป่ะมันต้องว่าไงเฮียเต็มระบบไป
ว่างจริงไม่ว่างทำไม่ได้เนี่ย บรรยากาศ meeting ตอนเย็นๆนะครับชิลๆบรรยากาศชิลๆนะครับสบายๆนะครับผม ก็จะมีโต๊ะข้างล่างนะครับ ก็จะมีอาหารมาเสิร์ฟให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่แบบอยากชิลๆก็มีตรงนี้นะครับ ปูเสื่อกันได้เลยครับผมตามสบายครับผม ข้างหลังก็จะเป็นที่พักของเราเป็นตึกนะครับ เราก็อยู่บนตึกแต่พี่น้อยอยู่ชั้นแรกล่างนะครับ รถนี่ก็เยอะมากมีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหแจ่มมากเลย คันดำๆมาแจ่มมากเลย โอ้โห เห็นแล้วมันเตะตาจริงคันนี้นะครับ V4 นะครับ โอ้โห สวยมากๆนะครับ สีแบบ ลายเป็นลายรถแข่งเลยนะครับของ MotoGP นะครับ ก็จะเหมือนลายของโดวินะครับ โอ้โห สวยมากๆ คือดูจากสีดูการสะท้อนแสงของรถแต่ละคันดูนะ เดี๋ยวผมจะแพนมานะ แล้วดูสีคันนี้ โอ้โห ดูกล้องมันดึงดูดเลยอ่ะเทียบสีสองคันนี้ก็ได้เนี่ย ดูดิ สีคันนี้ใช่ไหมอันนี้วันนี้พี่ต้นขับคันนี้มานะครับ V4 นะครับ คันเดิมๆนะครับ รถ demo ของศูนย์นะครับ ศูนย์พระราม 5 นะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับผม นี่ แต่อันนี้สวยจริงอ่ะ สวยแบบสวยจับใจอ่ะ อยากให้ดูสี มันได้จริงๆ ดูดิ สีมันแจ่มมากเลยนะเธอนะ เนี่ย สวยป่ะ สีมันสว่างมากเลยนะ สวยมากสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยดีกว่า CBR 1000ใครว่าไม่สวยนะครับ สวยมากนะครับ ต่อมาก็เป็น ZX10 ครับสองคันคู่นี้ติดกันเลยครับ สวยมาก แต่คันนู้นทำสีมานะแบบ สีสวยมากเลย สีมันแบบ แจ่มว้าวมากเลย นี่คันนี้ก็ ZX10 มุมกล้องอาจจะยากๆนิดนึงนะครับ เพราะพี่นอยเดินไม่ได้นะครับผม ตอนนี้เตรียมปล่อยลูกโป่งกันแล้วครับ ลูกโป่งเยอะมาก
ไป ไป 5 4 3
อ้าว
ไปแล้ว
2 1 ไป
<laughs> เฮ้ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอดับเสียงดนตรีหน่อย นะคะแล้วก็
โอ้ยลมแรงมากเลย
วันนี้ค่ะพี่แบงค์ขาจะโจ๊กขา
นู่น ติด
นะคะอย่าให้ลงให้อยู่ก่อน นอกจากวันนี้จะเป็นงานทำบุญ
โอ้เยอะ